เออ
อ่ะสวัสดีครับนะครับ วันนี้เรา ฉลองวันเกิดนะครับผม สิบแปด พฤศจิกาฉลองวันเกิดแม่เก๋นะครับผมนี่วันนี้ร้านไหนนะครับผม ร้านครัวแม่ส้มเกลี้ยงนะครับผม ลงสะพานอ่าอ่าบารมีโสธรมาขาออกขาออกฉะเชิงเทราเนาะ
ขอข้าวนิดนึง
บรรยากาศดีมากๆแต่ดูแล้ว แต่ดูแล้วไม่ใช่ร้านลับนะดูแล้วไม่ใช่ร้านลับน่าจะ
พอแล้ว พอ
น่าจะขึ้นชื่ออยู่นะครับ
โอเค
อันนี้ผมมาตอนคืน เอ่ออยู่ตรงข้ามวัดหลวงพ่อโสธร เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาตอนกลางวันว่าบรรยากาศจะดีแค่ไหน อือหือ อืม ยำถั่วพู
เราแกง
แซ่บมาก
สองเขา
โอ้ย แกงส้มหนึ่งเด็ด
อร่อยมาก
แกงส้มหนึ่งเด็ดขอบคุณครับ
แล้วเอามาจิ้มเอามาวางกลางจิ้ม
อืม
เนี่ยวางเงี้ย แล้วกัน
ผมขอบอกดูดูผม ดูผมปิวนี่ไม่ได้พัดลมนะผมนั่งริม ผมนั่งริมน้ำดู
รวมหัว
ดูผมนั่งริมน้ำ ไอ้ดูแม่เก๋ โอ้ยเต็มปากเลยอ่ะ
หัวฟู
พี่แจ๊ค อันนี้ผมนั่งริมน้ำนะพัดลมเนี่ยก็คือไอ้ลมพัดเนี่ยเกิด นี่ที่ผมสั่ง ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมผมอยากกิน
เขาอยู่
โอ้โห จานใหญ่มากอันนี้เท่าไหร่นะแม่
ไม่รู้
อือหือจานใหญ่มาก
ไม่รู้อะค่ะ
โอ้ จักกรอบจริง อือหือ โอ้
ต้องกินตอนนี้แหละ
ใคร ใครไม่เคยมา ลองมาดู ไม่ผิดหวัง อาหารผมสามคน ผมสั่งอาหารหกอย่าง อร่อยทุกอย่างเลย โดยเฉพาะแกงส้มไอ้แกงแกงส้มไข่ชะอมนะ เด็ดมาก อือหือ เดี๋ยวลอง ปลากระพงทอดน้ำปลา เดี๋ยวลองดูปลากระพงทอดน้ำปลาดู
นะแต่ขอบ
เดี๋ยวถ้าผมมากลางวัน
ขอ
ผมจะ ถ่ายให้ดู ว่าบรรยากาศตอนกลางวันเป็นยังไงตอนคืนเนี่ยมองไม่เห็นเลยรู้สึกว่าจะฝั่งตรงข้ามกับค่ายทหาร พอแม่ส้มเกลี้ยง โอเคครับผมลองมา ชิมกันได้